ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่ 5 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง ทำการประกาศของคุณให้ครบถ้วนสมบูรณ์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 2 ถึง 3 เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้น พวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด ในเมื่อพวกท่านได้ชิมแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดีเลิศ พี่น้องคะ เมื่อคุณนำคนมาหาพระคริสต์เพื่อรับความรอด ในช่วงเวลานั้น พวกเขายังคงเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ ที่ต้องเริ่มเรียนรู้พระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเป็นอาหารสำหรับวิญญาณมนุษย์ เป็นวัตถุดิบเพียงอย่างเดียวที่รับประกันการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นผู้กลับใจใหม่ต้องได้รับการสอนพระคำและได้รับโอกาสเรียนรู้พระคำของพระเจ้า นี่คือจุดที่การไปคริสตจักรมีบทบาทสำคัญ เมื่อคุณประกาศนำดวงวิญญาณ ให้นำพวกเขาไปยังคริสตจักรท้องถิ่น ทันทีที่พวกเขาสามารถมีส่วนร่วมในสิ่งต่างๆของพระเจ้า และได้รับการฝึกฝน และได้รับการเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณอย่างดี เมื่อคุณไม่นำพวกเขาเข้าสู่คริสตจักร คุณก็เหมือนผู้หญิงที่ให้กำเนิดทารก แล้วทิ้งทารกไว้ที่แผนกคลอดของโรงพยาบาลและกลับบ้าน นั่นเป็นเรื่องไร้เหตุผล สิ่งสำคัญคือการนำคนที่คุณนำมาหาพระคริสต์ไปยังคริสตจักรของคุณ อย่าบอกพวกเขาให้ไปคริสตจักรดีๆสักแห่ง ที่ไหนก็ได้ นั่นเหมือนกับมีลูกแล้วพูดว่า เด็กคนนี้สามารถไปหาแม่คนไหนก็ได้ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ให้นำทางพวกเขาไปยังคริสตจักรที่คุณอยู่ ถ้าคนนั้นเชื่อว่าข่าวสารของคุณเกี่ยวกับพระเยซู พวกเขาควรรู้ว่าคุณมาจากที่ไหน พี่น้องคะ เมื่อคุณนำพวกเขามายังคริสตจักรของคุณ คุณสามารถรับประกันการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของพวกเขาได้ เพราะคุณรู้ว่าพวกเขาจะได้ยินอะไร เชื่อมโยงกับพวกเขากับคนของคริสตจักรของคุณ นั่นคือจากผู้นำหรือแม้แต่ศิษยาภิบาล ให้พวกเขารู้ว่าคุณตื่นเต้นกับความรอดของพวกเขา และคนอื่นๆก็จะตื่นเต้นด้วยเช่นกัน พี่น้องคะทำการประกาศของคุณให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ช่วยให้พวกเขาเห็นว่าการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของเขาในพระคริสต์เป็นสิ่งสำคัญ และคริสตจักรเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองฝ่ายวิญญาณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ ในการนำผู้อื่นมาหาพระคริสต์ และนำทำพวกเขาในการเดินทางแห่งความเชื่อ ข้าพระองค์ทำการประกาศด้วยปัญญา และความแม่นยำ ทำให้แน่ใจว่า ผู้ที่ข้าพระองค์ได้นำมาหาพระองค์ ได้รับการเลี้ยงดูและตั้งมั่นในความจริง ขอบพระคุณสำหรับคริสตจักร ที่เป็นสถานที่แห่งการเจริญเติบโต การสามัคคีธรรม และการฝึกฝนในความชอบธรรม ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระคำของพระเจ้านั้นเป็นอาหารสำหรับวิญญาณมนุษย์ และเป็นวัตถุดิบเพียงอย่างเดียวที่รับประกันการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นผู้กลับใจใหม่ต้องได้รับการสอนพระคำและได้รับโอกาสเรียนรู้พระคำของพระเจ้านะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์